เลสซิ่งมีทวดเป็นชาวปากีสถานค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับแพทณปภานั้นนะคะ ชื่อเดิมเธอก็คือสุรีพรตันตระกูลค่ะ เกิดวันที่ 4 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2529 เธอเป็นชาวสายปากีสถานแล้วก็เป็นชาวสายจีนไหลหลำจากคุณปู่ ส่วนย่าเองเนี่ยมีเชื้อสายจากจีน มีศักดิ์เป็นหลานอาของจิรายุตันตระกูลค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนั้นต้องบอกว่าประสบความสำเร็จในด้านของงานแสดงอย่างมาก แล้วก็นักแสดงนั้นก็แพทมีพี่น้องทั้งหมด 5 คน เจ้าตัวบอกนะคะ เป็นการนับถือศาสนาที่นับถือศาสนาอิสลามกัน ภายหลังเธอกล่าวว่าปัจจุบันเนี่ยนับถือศาสนาพุทธตามย่ามาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น แพทถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังและเสาหลักของบ้าน เนื่องจากจะต้องดูแลคุณแม่ที่ไม่สบายมานานหลายปี แล้วก็ค่าใช้จ่ายทุกอย่างภายในบ้านประมาณเดือนละ 300,000 กว่าบาท เธอเป็นคนที่รับผิดชอบเองทั้งหมด เนื่องจากพี่น้องที่เหลือเนี่ยต่างมีภาระและหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่พีคไปกว่านั้นนะคะ เธอก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะหลังจากคนที่เรียกว่าพ่อกับแม่มาตลอดไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆ แต่ก็คือคุณปู่กับคุณย่า ซึ่งพ่อแท้ๆของเธอก็คือบุตรชายของคุณย่าก็คือเชษฐาตันตระกูล ซึ่งเป็นคนที่เธอเรียกว่าพี่ชายมาตลอดเลยนั่นเอง และเป็นที่แน่นอนว่าน้องเลสซิ่งเองนะคะ ก็ต้องได้รับเชื้อสายปากีสถาน แล้วก็เชื้อสายจีนมาจากทางด้านของตระกูลของคุณพ่อคุณแม่ด้วยล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ